กันชนเนี่ยจะไม่ใช่ อาร์ เอส
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ อาร์ เอส ทั้งหมดนะครับเป็นการเป็นการผสมระหว่าง
อ่า ผสมผสาน
อาร์ เอสกับเอ็ม ซี ครับผม
อ่าอ่าพิกัดม้าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบสาม กว่าๆครับ
ร้อยห้าสิบสามกว่า
ใช่ครับ ก็ยังไม่ถึง ร้อยห้าสิบสี่ ครับ
โอ้โห ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม Jazz จี เค นะสีแดงด้านหลังเลยก็เป็นเอ่อสเต็ปกำลังอัดนะพิกัดม้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆนี่แหละ part ของเอ่ออะไรที่เต็มลำเลยก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับแล้วว่าเจ้าของจะเป็นใครนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Jazz จี เค นะหรือว่าหลงใหลในการแต่งรถนะครับห้ามพลาดคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ขับ Honda และกำลังมองหาร้านแต่งรถที่ครบวงจร ติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพ ใส่ใจทุกรายละเอียด มีบริการหลังการขายที่โคตรเป็นกันเอง งงสินะขอแนะนำร้าน NJ Part ไม่ว่าจะเป็นล้อท่อเบรกโช้คอัพ ชุดไฟหน้าท้าย ของแต่ง Honda มือหนึ่งมือสอง มีทั้งงาน Japan และงานไทย ให้เพื่อนๆเลือกกันจนหูตาแตก รวมถึงบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะอีกด้วย เพื่อนๆที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ NJ Part ได้เลย และช่องทางการติดต่อโดยตรงตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เราไปชมคลิปกันต่อดีกว่า
สวัสดีครับ ผมเมธนะครับ ครับผมมาจาก Hot Subject นะครับกับเพื่อนๆเจอกันก็ทักทายกันได้เสมอครับผม
อ่าเสื้อกันนี้ใช่ไหม
ครับผม friendly ใช่ครับ ผมใช่ครับเสื้อเขาจะประมาณนี้ครับผม
Hot Subject อ๋อ โอเค
นะครับครับผมครับ
โอเคครับผมรถซิ่งคันแรกของพี่เมธเนี่ยที่เอามาแต่งซิ่งเลยเป็นเป็นรุ่นอะไรพี่
ก็สมัยเรียนมหาลัยนะครับ ก็จะเป็น Cefiro ครับผมเซเฟโร
อ่า Cefiro
เอสามสิบเอ็ด นี่แหละครับขับหลัง
อ่า
ก็ตอนนั้นก็จะเป็นเครื่อง สอง เจ ครับผมเทอร์โบก็
อ่าฮะ
ที แปดแปด สามแปด จี เคประมาณนี้ครับผม
โอ้ ก็คือ เล่นเต็มมาก่อนหน้านี้แล้วอ๋อ
เล่นเต็มมาก่อนครับบุฉีดพันอะไรเงี้ยครับผมก็เล่นมา
อ๋อ
แปดร้อย ม้าครับผม
อ๋อ
อืมครับผม
แล้วแล้วเล่นอ่าเล่น Cefiro อะไรเสร็จแล้วทำไมถึงเลือก จี เค เอามาเล่นนะพี่
อ่ามันเป็นช่วงเหมือนกับแบบว่าเราเริ่มอิ่มตัวกับกับแบบ
อ่ากับ Cefiro กับกับกับสไตล์นั้นแล้ว
กับเซเฟโรคือแล้วใช่ครับ เพราะว่าตรงนั้นเราก็ผ่านไปหลายสิบปีแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ประกอบกับว่าอะไหล่แล้วก็รถยุคเก้าสิบเนี่ย
อือฮึ
คือตอนเนี้ยต้องบอกเลยว่าคนต้องมีกำลังนิดนึงเพราะว่าอะไหล่ค่อนข้างสูงแพงแล้วและหายากด้วยครับผมใช่มันจะเป็นแบบคล้ายๆเฉพาะกลุ่มและใช่ครับ
อ่า แพง อือฮึหายากแล้ว อ่าโอเคครับก็เลยได้มาเป็น
ครับผม
จี เคคันนี้เนาะ
ใช่ครับผมครับผม
อ่ะสเต็ปคร่าวๆของคันนี้คืออะไรพี่
ก็แต่มาเข้าคันนี้ก็เป็นกำลังอัดนะครับ
อ่าฮะ
อ่า ร้อยห้าสิบสามม้าครับผม
อ่าโดยประมาณครับผม
torque ก็ร้อยห้าสิบเจ็ดครับผมครับ
อืม
รถวิ่งถนนก็เน้นมี torque หน่อยจะได้แบบขับสนุกอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ได้ได้ ตืดๆหน่อยอ่าโอ
ใช่ครับ คือกดแล้วก็เป็นมากดเป็นมาอะไรประมาณนี้ครับผมครับผม
อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวจะให้ พี่เมธช่วยรีวิวหน่อยว่าเจ้า จี เค ของพี่เมธคันเนี้ยทำอะไรมาบ้างเนาะก็เดี๋ยวเริ่มจากภายนอกก่อนด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ
ครับผมได้ครับ ครับผม อ่าด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าตัวไฮบริดนะครับ
อ่าครับผม
ไฮบริดญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอมฟ้าตรงนี้นะครับผม
อือฮึ อ่าข้างๆนะ
จะเป็นอมฟ้านะใช่ครับ
ถ้าตัวธรรมดามันจะไม่ไม่ฟ้าอย่างนี้
เป็นอมฟ้า ใช่จะไม่อมฟ้าจะเป็นขาวๆธรรมดาครับผมอันนี้ก็จะเป็นอมฟ้าครับผม
อ่าโอเค ครับ
ครับแล้วก็
อ่า
อ่าไฟตัดหมอกนี่ก็เป็นของ Honda a c e ครับผม
อือฮึอ่า
แต่จะเป็น Honda a c e ตัวเริ่มต้นนะครับ Honda a c e จะมีสามตัวนะครับผมจะมีตัวนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นฟ้าแล้วก็ขึ้นมาเป็นเหลืองนะครับ
อ๋อตัวตัว ตัว อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ครับผม
ทีนี้ก็คือตัวแรก
ตัวนี้ตัวแรกครับผมตัวนี้ก็จะจับต้องได้ราคาประมาณเจ็ดพัน
อือฮึ อืมราคา
บาท
อืม ครับผม
ครับผมก็จะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโคมนี่จะเป็นของญี่ปุ่นครับผมเป็นของ อาร์เอส
อ่า
ญี่ปุ่นครับผม
ก็คือชุดนี้ด้วยใช่ปะ
ชุดนี้ไม่ใช่ครับผมเป็นอย่างนี้ครับคือเฉพาะชุดนี้ครับผมได้ชุดนี้มาแล้วชุดนี้ก็คือมันเป็นงานบ้านเราครับเป็น Kevlar เราก็มาขัดแล้วเราก็พ่นเป็นดำเงาให้มันเข้ากับชุดตรงนี้ครับผม
นี่ อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า แต่คือชุดญี่ปุ่นก็คือชุดนี้แล้วก็ตัวครอบนี้อ่า
เชื่อชุดนี้ใช่ครับชุดชุดใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับผม แล้วก็กระจังแต่รถอันนี้จะบอกว่ากันชนเนี่ยจะไม่ใช่ อาร์ เอส
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ อาร์ เอส ทั้งหมดนะครับเป็นการเป็นการผสมระหว่าง
อ่า ผสมผสาน
อาร์ เอสเอ็ม ซี ครับผม
อ่าอ่า อ่า
กระจังหน้าผมมาเป็น เอ็ม ซี นะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าอ่าช่วงขอบตรงนี้จะเป็นของ
อ่า
เอ็ม ซี นะครับชุดนี้
อ่า
ส่วน detail ตรงนี้จะเป็น อาร์ เอส ครับผมเป็นการเป็นการเราเป็นการไอ้นี่นะ
อ่าอ่า <laughs>
custom ขึ้นมาครับผมครับผมเป็นสไตล์ของเราเองครับครับผม
อ่าอ๋อ โอเคโอเค เออ เออ เออเออครับผม
ใช่ครับแล้วเราก็จะมีการต่อ ต่อกันชนลงมาอีกหนึ่งหนึ่งนิ้วครับผม
อ๋อ
ต่อชนมาอีกหนึ่งนิ้วเพื่อเราจะไม่ต้องใส่ skirt ไม่ต้องไม่ต้องใส่สปอยเลอร์อะไรเลยครับ
คืออันนี้งานเนี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ไม่ไม่ใช่ standard
ไม่ใช่ไม่ใช่ อาร์ เอส Standard
ใช่ครับไม่ใช่ standard
คือเป็น เอ็ม ซี แล้วพี่ก็เอามาโป๊หรือเอามาหล่อ
ใช่ครับ
เอา
ใช่ครับมาเชื่อมมาอ่าครับผมมาตัดต่อเชื่อมครับผม
อ่า อ่าอ่า ตัดต่อเชื่อมให้มัน มันเป็นเหมือน
ให้มัน
อาร์ เอส
อ่าใช่ครับผมเอา detail ครับผม
แต่ว่ากลายเป็นว่าเพิ่มความเตี้ย
ใช่ครับ
ขึ้นไปหน่อย
ครับผมเชื่อมกันเตี้ยลงมาอีกหน่อยเพื่อที่จะไม่ต้องไปใส่สปอยเลอร์แล้วขับขับง่ายครับผม
อ่า เออเออ เออเออเออผมว่าแล้วทำไมมันแลเตี้ยเตี้ยจังวะ
ครับผมครับ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่มันจะเป็นอะไรที่แบบตรงนี้เราก็จะพ่นเป็นพ่นสีขาวเพื่อขาวมุกเพื่อให้มันเป็นเหมือนกับตัวตัวญี่ปุ่นครับผมใช่ครับตัวอเมริกาญี่ปุ่น
ตัวญี่ปุ่นอ่าครับผม อ่าโห
ครับผม
แต่ว่าเตี้ยจริง อันนี้เตี้ยจริงอ่ะดู
ครับผมครับผมครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ลิ้นนะ
ไม่ใส่ลิ้นครับผม
เตี้ยโคตรเตี้ยโอเครออยู่
ครับผมใช่ครับ
รออยู่
ครับผมแล้วก็ป้ายทะเบียนนี่ก็ได้มาอ่าเจ็ดหมื่นห้าครับผมเป็นป้ายเป็นใช่ครับเป็นป้ายทะเบียนซื้อครับผม
อื ม เจ็ดศูนย์ หล่อเลย
ครับผมครับ
อ่า โอเค ประมาณนี้
ครับผม
อันนี้ทำเองมีร้านมีร้าน
มีร้านทำครับร้านเสเสรีการช่างครับผม
อืมเสรีการช่างเนาะจบประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่เสรีการช่างครับ
ถ้ากันชนหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
กันชนหน้าอย่างเดียวประมาณ แปดพัน ครับผม แปดพัน
อืม
ไม่รวมทำสีนะครับผมใช่ทำสีแล้วก็เคลมประกันเอาครับผม
ไม่รวมทำสีเนาะ แค่งานสร้างเฉย
ใช่ครับเป็นงานสร้างขึ้นมาครับแต่แข็งแรงแน่นอนครับผม
ๆอ่า โอเคครับสวย
ครับ
เพราะว่ามันเออ
ครับผม ใช่ครับ
เออ ทรงมันแล้วแบบ
<laughs> ใช่ครับ
เออ
<laughs> มันมันจะไม่มันจะ
โอเค
custom ขึ้นมาครับผม
โอเคครับสวยครับผมจัดไปอ่ะมาดูด้านข้างกันดีกว่า
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อ่ะดูดูที่ล้อแล้วกัน
อ่าตอนนี้ครับผมครับผมก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเบรก Endless นะครับ
อ่ะ
เบรก Endless ก็จะเป็น Endless ตัว New Logo นะครับ
อ่า ตัวนิว
จานก็จะเป็นครับผมจานก็จะเป็นสองแปดสองครับผม
สองแปดสองนะ
นะครับครับผมครับแล้วก็รัดรัดด้วยล้อล้อนี่ของงาน Auto Option อ่า Performing ครับผม
อ่า
อ่าแล้วก็ยาง อาร์ วัน อาร์ หนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบห้าครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
เซตนี้
เซต
รวมๆแล้ว
เซตนี้รวมๆแล้วอ่าอย่าบอกก่อนว่าพอดีว่าอันนี้ได้แต่ราคาพิเศษมาครับผมอ่าน้องเขาแบ่งมาให้ใช้ครับผม
อ่าอ่าก็เอา ผม อ่า ครับผม อ๋อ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 
ก็ก็ save ไปเยอะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้ยางก็เส้นหนึ่งประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ล้อเนี่ยประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เบรกเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครับผมนะครับก็ประมาณ
อืม
ก็รวมกันเอาเองแล้วกัน
อ่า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 ครับผม
ก็ <laughs> จะประมาณนี้ครับผม ครับ
โอเค
อืมครับผมแล้วก็โช้คนี่จะเป็นของ
อ่าโช้คครับ
อ่าเฮดได ครับผม เฮดได S-Spec ครับ สามสองระดับครับผมครับ
S Spec สามสองนะอันนี้พี่เมธปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ข้างหน้าผมปรับอยู่ยี่สิบสองครับผมครับผมความหนืดปรับยี่สิบสองข้างหลังปรับยี่สิบครับผมความหนืดนะครับผมครับ
อือฮึ อือฮึ อืมโหลดประมาณเท่าไหร่พี่เอ่อ
ตอนนี้โหลดก็จากพื้นขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบเอ็ดครับผม
ฟิลนี้ อ่าห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
นะครับผมครับผมครับ
โอเคนะ ถือว่า
ครับผม
ถือว่าเตี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่นะ
ครับผมก็โอเคนะครับกับการแบบการจ้ำการอะไรก็โอเคนะครับได้ได้อยู่และอันนี้ก็ตั้ง camber ลบสองครับผม
อ่า อ่า สเกิร์ต หน้าพี่ อ๋อ camber
ครับผมตั้ง camber ลบสองเพื่อให้หลบหลบซุ้มครับผม
อ๋อ ถึงว่ามันหุบไปข้างใน
ครับ ใช่นิดนึงครับ
อือฮึ
ถ้าตั้งเยอะมากเดี๋ยวจะกินยางเยอะแล้วก็เวลาออกรถจะไม่ตรงเลยครับผม
ยัง อ่าปิ้นไปหน่อย
ครับผม ปิ้นไปหน่อยใช่ครับจะ control ยากครับผม
อืมโอเค ครับผม
ครับ
อ่ะ แล้วสีของพี่เมธทำมาจากไหนเอ่ย
สีทำมาจากที่อู่เจฟครับผมเจฟบางเลนนะครับ
อ่าเจ๊บางเลนทีเดียวกันเลย
ครับผม ครับผมอันอันนี้จะเป็นอ่าจะเป็นอ่าตัวสีของ Accord จี สิบ ตัวนอกครับผม
อ่า Accord
นะครับผม Accord จี สิบ ตัวนอกครับใช่ครับ
อือฮึ
เป็นแดงแดงก็
แดงไม่มีมุกปะ
แดงไม่มีมุกครับผมเป็นแดงไม่มีมุกครับ
ใช่ปะ อืม ก็คือแดงสดแดงแดงเหมือนเลือดอะ
แดงสดครับผมแดงสดแต่แต่ว่าก็จะไม่เหมือนพวกแดงส้มๆเหมือนพวก
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเหมือนพวกแบบสีแบบ
เจ เอส อะไรพวกนั้น
อ่าพวกครับใช่ใช่ใช่ครับผม
อือฮึครับผมก็เป็นแดงแบบ
ครับ
เข้มๆไปเลย
ใช่ครับผมแดงออกแนวเลือดนกก็นกนิดๆครับผมครับผมครับนิดๆครับ
อืม เลือดนกอ่าโอเคจัดไป โอเคครับ มาต่อมา
อ่าข้างหลังก็จะมีดิสหลังนะครับผม
นะ
อ่าครับผมคันนี้ก็จะมี
แปลงอดีตหลังนี่คือแปลงเป็นแพรหรือยังไงพี่
ไม่ดิสหลังก็งานสร้างครับผมก็จะเอาจะเอาจานของ จี อี ครับผม
อ่า
อ่าแจ๊สแจ๊ส จี อี นะครับทั้งคาลิปเปอร์ทั้งทั้งจานนะครับแล้วก็สร้างขาครับผม
อ่า อ่า
ครับผมสร้างขาขึ้นมานะครับแล้วก็เบรกเบรกมือเนี่ยใช้ได้ปกตินะครับ
อืม
เบรกมืออ่าของมันเนี่ยจะเป็นแบบสปริงครับผมเวลาดึงเบรกมือสปริงจะมาดันลูกสูบครับผม
อ่า
เป็นเป็นเป็นเบรกเบรกมือในตัวคาลิปเปอร์เลยนะครับผมใช่เบรกเบรกมือจะอยู่ในคาลิปเปอร์เลย
อ่า ก็คือ ยังใช้งานได้ปกติถ้าเราเปลี่ยนแล้ว
ใช่ปกติครับผม มันจะไม่มีเบรกมือใช่ครับผมถ้าเป็น Endless หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีเบรกมือครับผมต้องมาใส่เป็นไฟฟ้าเพิ่มครับผมใช่
เราจะใช้งานไม่ได้ใช่ เบรกมือเลยใช้ อ่าอ่า อ่าครับผม อืม ครับผม อันนี้ก็คือแปลงเอา
ครับผมแปลงเอาครับ
อืม ที่
ก็หมื่นกว่าบาทเองครับ
แปลงที่ไหนมาครับพี่
แปลงที่ เค ที พี ครับผม
เค ที พี
เค ที พีบางนาครับ
อืม โอเคครับผม
ครับผมครับ
จัดไปคันนี้นี่หมกหมกเม็ดเยอะเนี่ย มีลูกเล่นเยอะแยะเนี่ย
<laughs> ครับผมก็ทำ พอดีมี texture นิดหน่อยครับพอเราแบบเราเรามีเอาประสบการณ์จากการเล่นรถมาหลายๆปีเราก็มาเป็นเป็นแบบ
เออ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  อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่มัน
adapt ขึ้นมาครับผมครับ
ใช้ได้ใช้ได้ครับผมอ่ะ
ครับผมครับ
ต่อมาด้านหลังทำอะไรมาบ้างครับพี่
ด้านหลังก็ไฟท้ายเป็นไฮบริดนะครับ
อื ก็เป็นไฮบริด
ถ้าไฮบริดตรงนี้จะเป็นฟ้านะครับผมใช่ครับ
ฟ้าโอเค
เอ็ม ซี Hybrid อันนี้เป็นฟ้าถ้าเป็นถ้าเป็น
ครับผม
อาร์ เอส ตรงนี้จะเป็นออกรมควันนะครับอ่าครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นไฮบริด
อ่านะ อันนี้เป็นไฮบริดเนาะผมตัวฟ้านะ
อันนี้ก็ได้มาสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
สองหมื่นกว่าบาทโอเค
ครับผมครับ ก็จะมีฟิตนะครับอ่าโลโก้โลโก้ทั่วไปแล้วก็ฟิตโลโก้ไฮบริดนะครับผมใช่ครับผม
โลโก้ทั่วไปอ่าฟิต ไฮบริดอ่าครับผม
ครับแล้วก็จะมีทับทิม ทับทิมนี่ก็จะเป็นของญี่ปุ่นแท้นะครับได้มา สองพันห้าร้อย ครับผม
อืมทับทิมตรงนี้เนาะ
ครับผมทับทิมแท้ครับผมของญี่ปุ่น
ไปโหสวยงามโอเคครับอ่ะ
นะครับ ครับผม ครับ
มาที่ท่อ
ครับผม
ตัวนี้ไปใส่ไปของอะไรครับพี่เมธ
ปลายปลายท่อเป็นของไดครับผม
อ๋อ
ครับผมปลายท่อเป็นของไดครับ
จัดไป
ครับ
อันนี้อยู่กี่นิ้วพี่
อันนี้ปลายอยู่ประมาณสองนิ้วครึ่งครับผม
อ๋อสองนิ้วครึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
จัดไป เดี๋ยวขอฟังเสียง เจ้าคันนี้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับผมได้ครับ
อ่าครับผม พี่เติมคันเร่งให้ผมหน่อยได้ปะ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะ
ครับผม
โอเค โอเคครับพี่เมธเดี๋ยวผมขอดูภายในคันนี้หน่อยว่าทำอะไรมาบ้างครับ
ได้เลยครับผม ครับผม
โอเคมีอะไรบ้างเอ่ย
อ่าก็เริ่มจากอ่าพวงมาลัยก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอ
อ่ะ
Work Bell นะครับ Work Bell ตัวตัว
Work Bell
ตัวเตี้ยนะครับ Work Bell ตัวเตี้ยตัวนี้ได้มา
อ่า
หกพันห้าร้อย ครับผม
อ่าครับผม
แล้วก็แล้วก็คอพับเป็นของ Work Bell เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ได้มา หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผมครับผมแล้วพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นของ
หมื่นหกห้า
Personal นะครับ
อืม
เป็น Personal อ่า
ได้อยู่นะ
Personal สิบอ่าสามร้อยห้าสิบมิลครับผม
อืมฮึ
ก็ตัวนี้เป็นตัวตัว limited ครับจะอยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย ครับผม
หมื่นสามห้านะ
ได้ครับผมวง
สามตัวนี้ลงตัวเลยนี่
ก็สามหมื่นกว่านะครับผม
อ
<laughs> ตัวนี้
ืมสามหมื่นกว่ากลมๆ
ครับผมครับครับ
โอเค
แล้วก็มีจะมีไมค์เป็น Spoon นะครับอ่าแผ่นไมค์อันนี้เป็นแค่แผ่นไมค์ใช่ครับเป็นแค่แผ่นครับผมเป็นแผ่นไมค์ Spoon นะครับผม
อ่า ด้านในเป็นแผ่นใช่ปะ อ่าอันนี้ก็พันกว่าบาทใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้ก็รวมติดตั้งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมครับ
อ๋อครับผมสวยนะสวยนะอ่าดูดู
ครับผมครับ แล้ววิทยุก็จะเป็นของ Pioneer นะครับผมครับวิทยุเปลี่ยนมาใหม่ครับผมเป็น
อ๋อตอนนี้ก็คือวิทยุเปลี่ยนแล้ว
Pioneer สามารถ
ตรงรุ่นเลย
ก็ไม่ตรงรุ่นครับแต่ว่าสามารถใส่ไปแล้วก็ใส่กรอบทำที่อ่า Rocket Sound ครับผม
Rocket Sound นะ
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้ก็หมื่นปลายๆครับผม
อ๋อโอเค อ๋อโอเคครับผม
ครับ แล้วก็ Defi นี่จะเป็นของแท้นะครับ
อ่าฮะ
เบิกที่ เอส ไนน์ ครับผม
เอส ไนน์
ครับผม
อ่าฮะ
Defi นี่เบิกที่ เอส ไนน์ ครับผม
จบประมาณเท่าไหร่ครับสามตัวนี้
ก็อยู่ตัวที่ประมาณสองหมื่นหกพัน ครับผมสองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหก
กว่าๆครับผม
อืมโอเคครับผม
ครับ ครับผม
สวยสวยตัว
ครับครับแล้วก็จะมีกระจกซูมนะครับ
อ่า
กระจกซูมครับผมเป็นเป็น Kevlar bronze นะครับ
อ่าฮะครับผม
อ่าครับผมเป็น Kevlar silver ประมาณนั้นนะครับครับผมออกถ้าบางคนก็เรียก
อ่าก็เป็น
Kevlar ขาวอะไรแล้วแต่ครับผมใช่ครับ
ขาวใช่ไหม อ่าฮะโอเคครับ
อ่าครับผมครับก็จะมีหัวเกียร์เป็นของ Exalt นะครับ
หัวเกียร์
หัวเกียร์เป็นของ Exalt ครับผมครับ
อ่าตัวนี้เนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคใหญ่
ครับ
พอดีมืออยู่นะ
ใช่ครับพอดีครับ
อ่า
อันนี้เบาะเบาะก็จะเป็น by Stadia นะครับ Stadia Low Max ทู นะครับ เป็นเบาะแท้นะครับผม
อ่าไม่ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
ใช่ครับตัวนี้ไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าตัวนี้คือพอดีได้มามือสองได้มา สี่หมื่นหกพัน ครับ
อ๋อโอเค
ครับกับแต่ละภาพสภาพ เก้าสิบ เลยครับที่ได้มา
สภาพสวยนะ
สวยครับผม
ข้อโครงการ
เป็นหลังกากเพชรนะครับคือถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นหลังท็อปไอ้เคป
อ่าการขาด
Kevlar Tomcat
อ่า
ซึ่งซึ่งก๊อปเยอะมากก็เลย <laughs> รู้สึกจะหนี
เขียวเขียวใช่ไหม
ใช่ครับมันออกเขียวๆเหลืองๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับเราก็เลยหนีมาตรงนี้เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองรองรองท็อปขึ้นมาครับครับผม
เหมือนแบงค์พับอะไรเงี้ย อ่า แต่กากเพชร อืมแต่ก็สวยนะอืมโอเคเลยอ่ะ
ใช่ครับ มันเป็นของแท้ก็นั่งดีครับนั่งดีเลย
อืมเดี๋ยวต้องลองต้องลอง
แล้วก็พรมนี่เป็นพรมฟิตครับผม
อ่าผมฟิตทั้งคัน
พรมพรมพิษทั้งคันใช่ครับเป็นพรมของพิษเลย
อ่าโอเค
ครับ ครับผม
จัดไป
เบาะหลังก็ไม่ใส่ไล่เบาครับผม
ออกหมดแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs>
ไม่มีคนนั่งครับผม
อ๋อ
ครับ
ถ้านั่งก็นอนไปเลย
เออนอนไปเลยได้ครับดีกว่า
<laughs> โอเคครับผม
<laughs> ครับผมครับ
อ่าภายใน
ครับผม
หมดแล้วไหมเอ่ยเดี๋ยวขอดูด้านหน้าด้านเครื่องหน่อยแล้วกัน
ได้ครับผมได้ครับ
โอเค มาทำอะไรไปบ้างครับตัวนี้
ครับผม อันนี้ก็นะครับก็ จะเริ่มต้นตอนแรกก็อันนี้กองนะครับอ่าถ้าเริ่มต้นจากกองกองตัวนี้เป็นของซีมูต้านะครับผมกองซีมูต้าตัวนี้จะเป็น
อือฮึ
จี อี จี เค ใส่ด้วยกันได้ครับผมนะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่าเป็นกองของเอชเค
เป็นไงครับ
เพื่อใหญ่เพื่อจะได้ดูดอากาศได้ได้ได้ดีกว่าครับผม
อ่าโอ้
อันนี้ก็ท่อร่วมเป็นของบางมดนะครับครับผมเป็นท่อร่วมบางมดท่อร่วมบางมดก็สำหรับรถกำลังอัดเลยครับก็ทรงนี้ก็จะเป็นแบบ
อ่าครับผมเป็นบางมดนะ อืม อือฮึ
แล้วก็จะมีฝาอันนี้เป็นของ เจ เอส ครับผมฝามันเครื่อง
อ่าฝามันเครื่อง เจ เอส
เจ เอส ครับผมครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็มียางแท่นเครื่องยูนิเทนนะครับ
เป็นยูนิเทน
ใช่ครับยางแท่นเครื่องยูนิเทนแล้วก็ อันนี้ก็มีกล่องครับผมกล่องเป็น
อ่ะ
Mac อี ซี ยู ครับผม
Max อี ซี ยู
ใช่ครับ
คันนี้สเต็ป
อันนี้หัวฉีด K หัวฉีด เค ยี่ ครับ เค ยี่สิบ เอ ครับผม
เค ยี่สิบ เอแล้วสเต็ปในในเครื่องลูกก้านข้อนี้อะไรเดิม
ใช่ครับ ไม่มีครับก็มีแค่ลูกลูกอ่าลูกลูกบีโอครับแต่ว่าครับผมก้านเดิมข้อเดิมครับผมครับ
ลูกบีโอ อ่าก้านเดิมข้อเดิมอือฮึ
ครับผมใช่ครับ
โอเคครับอันนี้พิกัดม้าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบสามกว่าๆครับ
ร้อยห้าสิบสามกว่า
ใช่ครับก็ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบสี่ครับ
ก็เดี๋ยว
แต่ท้อแต่ท้อก็ร้อยห้าสิบเจ็ดกว่าๆครับ
อ่าอ่าครับผมก็ใช้ได้เดี๋ยวต้องไปลองดูว่า
อืมครับผม ครับผมใช่ครับ
feel feel ขับอะไรมันประมาณไหนนะ
ครับผม ครับ
โอเค
ท่อไอเสียนี่ก็เป็นของ header นี่เป็นของบางมดนะครับผม
อ่า header บางมด
นะเหมือนบางมดไซส์พิเศษครับไซส์ใหญ่ครับผมใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าใช้พิเศษใช่ไหมอือฮึ
ครับผมแล้วท่อนี่ก็จะเดินเป็นไซส์ใหญ่หมดเลยครับจนไปถึงหลังเลยครับผมใช่ครับแล้วก็ยิงสดครับ
ไป ก็คือยาวไปถึงข้างหลังใช่ไหม ที่ดูเมื่อกี้ใช่ไหม
ตรงกลางนี่ก็คือไม่มีกักกลางครับผมใช่ครับ
ไม่มีพักแล้ว อือฮึ
ยิงสดไปครับผม
โอเค
ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
กองเท่นะกองเท่
แล้วจะมีเอ่อไอ้นี่ครับ
อ่ะค้ำ
นี่ของ rare item ครับผมคัตโกะคัตโกะตัวนี้ก็เบิกที่พี่เก๋ไอพี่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 เชนครับพี่อ่าครับผมเกซ่าครับผม
คอสโก อ่า เยซ่าเนาะ
ครับผมเบิกมาห้าพันห้าครับผม
ร้านลับใครไปก็หลง <laughs> ร้านสุดซอย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เขาอยู่แยกเจ็ดครับ
อืมโอเค
ครับผมเจนทะเลยี่สิบแยกเจ็ด
อันนี้ เออ อันนี้มันแลมันแลมั่นคงดีนะ
อืมใช่ครับยึดหลายหลายจุดครับ
ตัวตัวบ้านเราที่เราเห็นก็คือเหมือนยึดแบบ
ใช่ครับเราจะเป็นจะเป็นของจะเป็นของเจเอส
ยึดแค่จุดจุดบางอัน
อะไรก็จะเล็กๆกลมๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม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 แต่อันนี้แผงยึดมัน
ใช่ครับใช่
มันแลยึดแบบแก้มหลายจุดเลย
ครับผม มีคนมาขอซื้ออยู่ครับแต่ขายไม่ได้
อ๋อหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีใส่
หาไม่ได้แล้วครับผม ใช่ใช่
โอเค
ครับ
<laughs> โอเคครับประมาณนี้
เออครับผมครับครับ
นะ
ครับ
แล้วอันนี้ของพี่เมธจูนน้ำมันอะไร
อี แปดห้า ครับผม
อี แปดห้า ใช่ไหมเป็นกล่องกล่องแยก
ใช่ครับอีแปดห้าครับใช่ครับก็มีกล่อง
อืม
standalone ครับผม
อ่าเป็น stand alone นะอ่าฮะ
ครับผมครับ
โอเคครับผม อ่าอ๋อแล้วอันนี้ทำจากที่ไหนมาครับ
อ๋ออันนี้ทำจาก About Race ครับผม
About Race
About Race ครับอ่าเบนซ์เป็นคนจูนครับ
อ่า อือฮึ
เบนซ์เบนซ์เบนซ์จูนเนอร์ครับผม
จบประมาณเท่าไหร่ครับ พอจำได้ไหม
ก็คันนี้จบประมาณหกหมื่นนะครับผม
หกหมื่นเนาะ
ครับผมครับ
อืมรวมหมดนี่เลยนะรวมรวม
ครับผมทั้งท่อร่วมแล้วก็ลิ้นลิ้นเจ็ดสิบเนี่ยครับผมลิ้นสายเจ็ดสิบมิลแล้วก็หัวชุงหัวฉีดเนี่ยรวมหมดเลยครับแล้วก็ค่าประกอบประกอบเครื่องเคแลนอะไรพวกนี้ครับผม
อ่าฮะ อ่า คือรวมพร้อมขับ
พร้อมขับใช่ครับ
หกหมื่น
หกหมื่นไม่รวมกล่องนะครับหกหมื่นไม่รวมกล่องครับผมครับหกหมื่นไม่รวมกล่อง
อ่าไม่รวมกล่องโอเค อือฮึถ้ารวมกล่องก็บวกค่ากล่องไป
ครับ ก็บวกค่ากล่องประมาณสามหมื่นกว่าบาทก็ตีเลขกลมๆประมาณแสนครับผมประมาณแสนหนึ่งเลขกลมๆนะครับผมใช่ครับผมใช่ครับครับ
อ่า แสนหนึ่งอือฮึพร้อมจูนพร้อมอะไรเนาะแสนหน่อยๆเก็บรายละเอียดอะไรอีกนิดหน่อยอ่าฮะโอเค
ได้ครับผมใช่ครับครับ ครับ
ประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
จัดไป ก็เดี๋ยวไปลอง feel ว่าร้อยห้าสิบสามม้าพี่มันจะอะไรประมาณไหนนะครับผม
ครับผม
โอเค โอ้เบาะนั่งดี
ครับ
พอดีตัว มันมีไซส์ไหมเบาะพี่
ไม่มีครับตัวนี้จะไม่มีไซส์ครับ
อ๋อ นี่เป็น free size นะ
ใช่ครับใช่ครับเป็น free size ครับผม
อืมถือว่าโอเคนะถ้าในสรีระของผม
ครับผม ครับ
ร้อยแปดสิบ สูงร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
เออ โอเค ใช้ได้ครับผม ไป เดี๋ยวไปลองแบบ feel ขับอะไรประมาณนี้หน่อย
อันนี้ค่าคลัตช์จะเป็นคลัตช์ของ บี เค คลัตช์ครับอัพ
ดี
upper คลัตช์ครับผมจะเป็นจะเป็นกุ้งกิ้งครับผม
อ๋อ คลัตช์กุ้งกิ้งนะ
ใช่ครับผม
มันจะโหนกหูหน่อย
แผ่นเดียวครับ
โอเค อ๋อ ลองฝึกไปก่อนก็ได้พี่ อ่า โอ้ ได้อยู่นะ feel คลัตช์อ่ะ ตึ๊บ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 เลย
ครับ สามก็มีเย็ดนิดหน่อย
อ่า โอเค เดี๋ยวยูเทิร์นนี้ก็ได้ครับพี่ หนึ่งสองสามนี่ก็ถือว่าสนุกนะ
ก็ได้ครับผม
เออ step นี้ก็แบบว่า
ครับก็เรามี torque เราก็จะขับแบบไม่ต้องเบิ้ลออกครับผมก็จะไหลออกได้สบายครับผม
อือฮึ อืม ครับผม อันนี้ก็แบบจูนมันมาจูนหอบไปปะ
ใช่ครับเดินหอบไปเลยครับ
มาแล้วมาแล้วหอบหอบ โอ้โห ก็ถือว่าขับมันนะ
ครับผมได้อยู่ครับ
ช่วงล่างก็ดีช่วงล่างก็
ใช่ครับช่วงล่างก็เซ็ตมาพอดีครับไม่คือครับผม
โอเคนะอ่า ไม่ได้ย้วย
ไม่ไม่ไม่แข็งไปไม่ย้วยใช่ครับผมไม่ไม่แข็งไปไม่ย้วยครับผมกำลังดีครับ
เออ โอเคถือว่าสนุก
ครับผม
แสนกว่า
ครับ
อ่าก็คือรวมเลยหอมจุกจิกอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมใช่ครับก็คือ
อืม
อ่าผมว่าคือเคยเล่นเทอร์โบมาแล้วแล้วรู้สึกว่าเทอร์โบก็คือก็ดีเทอร์โบก็แรงดีอะไรดีแต่ว่าเราก็อยากเป็น feel เป็นแบบ เอ็น เอ ที่แบบว่าเจอเพื่อนบนถนน street youth แล้วก็
อืมอืมอืม
เจอกันได้เล่นกันได้หมดอะไรทุก weight อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ weight เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมครับผม อืมครับอืม อืมก็คือพอมันพูดง่ายๆ
พอประมาณใช่ครับพอมันครับผมแล้วก็ไม่จุกจิกครับผม
อืม อ่าอันนี้มีต้องดูแลอะไรมากเพิ่มเติมไหมพี่อาทำมากำลังอัดเนี่ยแบบ
ครับผม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ดูแลน้ำมันเครื่องหน่อยเพราะว่าเราใช้รอบสูงตลอดน้ำมันเครื่องก็จะเป็นแบบไอน้ำมันเครื่องก็จะออกออกออกมากกว่ารถปกตินิดนึงครับผมก็น้ำมันเครื่องก็สักพันโลก็ดูหน่อยนิดนึงน้ำมันเครื่องอาจจะหายไปสักสักประมาณสักอ่านิดนึงครับผมใช่ครับนิดนึงเราก็ใส่ใจตรงนี้นิดนึงครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับผมไม่จุกจิกไม่มีอะไรครับ
เรา อืมอืม มากกว่าอือฮึ อ่า เนาะ นิดนึง อ่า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  อ่า อ่า อือฮึ
ความลงความร้อนก็ทุกอย่างก็เนี่ยครับความร้อนแปดสิบเองครับผม
อืมนะความร้อนแปดสิบนะ
ใช่ครับ ครับผมอันนี้เป็นปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กก็จะเป็นของ เอ อี เอ็ม ครับผม
อ่าครับผม
ครับผมปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเดิมก็ก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวว่าแสนโลก็จะมีปัญหาละ
ก็ อือฮึ
ครับผมเราก็เลยเปลี่ยนไปเลยครับผม
อืมครับผมก็คือพูดง่ายๆก็ใช้
ครับ
ชีวิตประจำวันได้ปกติ
ได้ปกติใช่ครับผม
เราอาจจะดูแลมันใส่ใจมันนิดหน่อย
ใช่ครับใส่ใจนิดหน่อยครับผมใช่ครับ
อืมโอเคประมาณนี้นะ
ครับครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจ preset ที่เอาไว้ใช้ในการแต่งภาพรถซิ่งโดยเฉพาะเร็วๆนี้ทางเพจงงสินะจะทำออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม
โอเคครับพี่เมธท้ายนี้มีอะไรจะฝากไหมเอ่ย
อ่าก็ฝากกลุ่ม Hot Subject ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ครับผม Hot Subject ก็จะมีพระรามสามแล้วก็พระรามสองครับผม
ครับผม
เจอกันก็ทักทายได้นะครับผม
ได้ครับผม
ครับผม
อ่าแล้ว
แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็ เราจะมีทำธุรกิจเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ
อือฮึ อ่าไปเปิดร้านอะไรอย่างงี้
ครับผมก็จะครับผมเปิดร้านประมาณนี้ครับตกแต่งให้เพื่อนๆได้ในราคาแบบจับต้องได้ครับผมครับ
อ่าโอเค อ่าก็เดี๋ยวยังไงก็ ติดตาม Hot Subject ไว้แล้วกัน
ได้ครับผม
อ่าถ้าร้านอะไรเปิดมายังไงก็ฝากไปอุดหนุนพี่เขาด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของ
ได้ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
Jazz จี เค กำลังอัดคันนี้นะก็ใครที่สนใจอยากจะทำสเต็ปประมาณนี้ก็สามารถสอบถามพี่เจ้าของรถเขาได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์พี่เจ้าของรถไว้ใต้คลิปนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
I never want you to find out you make me go.